ชาวลัคนาราศีมังกร สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เราพูดถึงดาวจันทร์โดยเฉพาะค่ะ มาดูกันว่าในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวจันทร์จะส่งผลต่อชีวิตและอารมณ์ของท่านอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำพยากรณ์ เรามาทำความรู้จักกับดาวจันทร์สักนิดนะคะ ดาวจันทร์เป็นดาวที่สำคัญมากในทางโหราศาสตร์ เพราะเป็นดาวแห่งอารมณ์และความรู้สึก ควบคุมการใช้ชีวิตประจำวัน ความสัมพันธ์กับผู้หญิงในชีวิต และเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัว สิ่งพิเศษของดาวจันทร์คือโคจรเร็วมากค่ะ เปลี่ยนราศีทุก สองถึงสาม วัน ทำให้อารมณ์และความรู้สึกของเราเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เอาละค่ะ มาดูกันเลยว่าลัคนาราศีของท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง วันที่หนึ่งมกราคม ดาวจันทร์สถิตณราศีพฤษภ ตรงกับเรือนที่ห้าค่ะ ช่วงนี้ท่านมีความสามารถด้านความบันเทิงด้านศิลปะค่ะ ท่านเก่งในงานที่สร้างความสุขให้กับผู้อื่น เช่น การแสดง การร้องเพลง การเขียนหรือว่างานออกแบบนะคะ และท่านจะรู้สึกอยากสนุกสนาน อยากจะหาความบันเทิงให้มากขึ้น เช่น อยากไปงานปาร์ตี้ ไปดูหนัง ฟังเพลง หรือว่าทำกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ทำให้เบิกบานใจค่ะ ในเรื่องความรักช่วงนี้ความรู้สึกของท่านต่อคนรักดูจะขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยมั่นคงนะคะ เช่นท่านอาจจะรู้สึกหลงไหลคนใหม่ได้ง่าย หรือว่าความรู้สึกต่อคนรักก็เปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาค่ะ ในกรณีที่ท่านแต่งงานแล้ว มีเกณฑ์ว่าท่านจะให้ความสนใจกับเรื่องลูก อาจจะคิดถึงการมีลูก วางแผนเรื่องลูก หรือถ้าหากว่าท่านมีลูกแล้ว ท่านก็จะใส่ใจดูแลลูกมากขึ้น โดยเฉพาะถ้าเป็นลูกสาวนะคะ ก็จะได้รับความรัก ได้รับการดูแลเป็นพิเศษค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ช่วงนี้ท่านอาจจะมีความคิดในเรื่องการลงทุนหรือว่าการเสี่ยงโชคค่ะ อาจจะอยากลองเล่นหุ้น อยากจะซื้อหวยหรือว่าลงทุนในสิ่งที่หวังผลกำไรเร็ว ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ เพราะมีเกณฑ์ว่าท่านจะตัดสินใจตามอารมณ์มากกว่าการวิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลค่ะ วันที่สองถึงวันที่สามมกราคม ดาวจันทร์สถิตณราศีเมถุน ตรงกับเรือนที่หกค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีความเปลี่ยนแปลงในอาชีพการงาน อาจจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนหน้าที่ ได้ทำงานหลายด้าน หรือว่ามีงานเสริมเพิ่มขึ้น ซึ่งตัวท่านเองก็รู้สึกอยากจะหาความหลากหลายในการทำงานมากกว่าทำสิ่งเดิมๆนะคะ ทั้งนี้บางท่านก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำ เช่นเรื่องเครื่องดื่ม การทำความสะอาด หรือว่าธุรกิจที่ต้องใช้น้ำในการดำเนินงาน รวมถึงธุรกิจพืชผลขนาดเล็กค่ะ นอกจากนี้ก็มีแนวโน้มว่าผู้ให้บริการของท่านอย่างเช่นแม่บ้าน คนดูแลเด็กหรือว่าผู้ช่วยจะมีการเปลี่ยนแปลง เช่นมีเหตุให้ลาออกหรือว่าต้องลาไปจัดการธุระหลายวัน ทำให้ท่านต้องหาคนใหม่มาทำงานแทนนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือขอให้ดูแลสุขภาพในช่วงนี้ให้ดีค่ะ เพราะว่าร่างกายมีเกณฑ์ว่าจะเหนื่อยง่ายกว่าปกติ โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องระบบการย่อยอาหารหรือว่าเกิดความเครียดจากการทำงานหนักค่ะ ขอให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็รับประทานอาหารให้เป็นเวลานะคะ วันที่สี่กับวันที่ห้ามกราคม ดาวจันทร์สถิตณราศีกรกฎ ตรงกับเรือนที่เจ็ดค่ะ ช่วงนี้ดูคู่ครองคนรักของท่านจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ เขามีความร่าเริงแจ่มใส มีไหวพริบ มีเพื่อนฝูงมากมาย เป็นที่นิยมของคนทั่วไปค่ะ เขาจะไม่ชอบอยู่เงียบๆนะคะ เขาจะชอบออกงานสังคม แล้วก็เป็นคนที่คนอื่นรู้สึกสบายใจที่จะคุยด้วยค่ะ ทีนี้ก็มีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเขาก็ดูจะมีความผันผวนอยู่พอสมควรนะคะ เช่นบางชั่วโมงก็อาจจะรักกันมาก แต่ว่าอีกชั่วโมงถัดมาก็อาจจะมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น เพราะว่าคู่ครองคนรักของท่านเปลี่ยนใจง่ายหรือว่าทำอะไรตามอารมณ์ค่ะ ทั้งนี้ก็ขอฝากท่านว่าอาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับการที่คู่ครองของท่านเป็นแบบนี้ในช่วงนี้นะคะ ขอให้เรียนรู้ความสมดุลระหว่างการให้อิสระกับการดูแลความสัมพันธ์ค่ะ วันที่หกกับวันที่เจ็ดมกราคม ดาวจันทร์สถิตณราศีสิงห์ ตรงกับเรือนที่แปดค่ะ ช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์จะได้รับข่าวสาร หรือได้รับมรดก ได้รับทรัพย์สิน หรือได้รับช่วงกิจการต่อจากผู้หญิงนะคะ นอกจากนี้บางท่านก็อาจจะเริ่มสนใจเรื่องที่ลึกลับ เรื่องที่เหนือธรรมชาติ เช่นบางท่านสนใจเรื่องโหราศาสตร์ หรือว่าสนใจการรักษาแบบทางเลือกค่ะ และท่านก็จะได้เข้าใจความหมายของชีวิตในมิติที่ลึกซึ้งขึ้น ได้พัฒนาความเข้มแข็งภายในตัวเอง เพื่อให้ตัวท่านเองได้เข้าใจและสามารถช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังประสบความยากลำบากค่ะ จังหวะที่ดาวจันทร์อยู่ในเรือนที่แปด ถือว่าเป็นจังหวะที่ท้าทาย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจังหวะของการเติบโตทางจิตวิญญาณค่ะ วันที่แปดถึงวันที่สิบมกราคม ดาวจันทร์สถิตณราศีกันย์ ตรงกับเรือนที่เก้าค่ะ ช่วงนี้ท่านอาจจะต้องอยู่ห่างไกลจากผู้หญิงที่ใกล้ชิดในชีวิตนะคะ อย่างเช่นต้องอยู่ห่างจากคุณแม่ห่างจากภรรยา หรือว่าจากลูกสาวหรือว่าพี่สาวน้องสาว ซึ่งอาจจะเป็นเพราะการเดินทาง การย้ายที่อยู่ หรือว่ามีสถานการณ์ที่ทำให้ต้องแยกจากกัน ซึ่งก็ทำให้ท่านรู้สึกคิดถึงรู้สึกห่วงใยค่ะ นอกจากนี้ในช่วงนี้ความเชื่อหรือว่าอุดมการณ์ของท่านก็มีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ท่านอาจจะเปลี่ยนแนวความคิด หรือว่าเปลี่ยนมุมมองในเรื่องศาสนาเรื่องปรัชญาชีวิต หรือว่าเป้าหมายในการดำเนินชีวิตค่ะ ท่านจะมองเห็นโลกในมุมมองใหม่จากประสบการณ์ใหม่ๆที่ท่านได้รับค่ะ นอกจากนี้มีข่าวดีก็คือว่าท่านมีเกณฑ์จะได้รับการสนับสนุนหรือว่าได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจากผู้หญิงที่มีอิทธิพลนะคะ ซึ่งก็จะช่วยให้ท่านก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ วันที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง มกราคม ดาวจันทร์สถิตณราศีตุล ตรงกับเรือนที่สิบค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีความสัมพันธ์กับประชาชนหรือว่ากับคนจำนวนมากนะคะ ท่านจะเป็นที่รู้จักได้รับความนิยมจากคนทั่วไป โดยเฉพาะผู้หญิงจะชื่นชอบและให้การสนับสนุนท่านค่ะ และท่านก็จะมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ผู้คนหรือว่าการบริการประชาชนนะคะ ซึ่งท่านก็จะได้รับเกียรติได้รับการยอมรับจากสังคม อาจจะได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งสำคัญ ได้รับรางวัล ได้รับการยกย่อง หรือว่าเป็นที่เคารพนับถือจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็คนรอบข้างค่ะ ทั้งนี้การตัดสินใจสำคัญของท่านในช่วงนี้จะได้รับอิทธิพลจากผู้หญิง เช่นจากคุณแม่หรือว่าจากภรรยานะคะ และความสำเร็จในการงานก็จะมาจากการสนับสนุนหรือว่าคำแนะนำของผู้หญิงที่มีอิทธิพลในชีวิตของท่านค่ะ วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก ตรงกับเรือนที่ สิบเอ็ด ค่ะ ในช่วงนี้ท่านจะเป็นที่ชื่นชอบเป็นขวัญใจของผู้คนนะคะ โดยจะมีเพื่อนฝูงที่เป็นผู้หญิงเป็นหลักค่ะ ผู้หญิงจะรู้สึกสบายใจที่จะมาเล่าปัญหาส่วนตัวกับท่านนะคะ ที่สำคัญก็คือช่วงนี้ท่านจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมสังสรรค์ต่างๆอยู่บ่อยครั้งค่ะ ซึ่งก็จะนำไปสู่โอกาสใหม่ ท่านจะได้รับประโยชน์จากการเข้าสังคม อาจจะได้งานหรือว่าได้โอกาสทางธุรกิจจากเพื่อน หรือว่าได้ข้อมูลสำคัญ ได้คำแนะนำที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะจากผู้หญิงหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ก็ขอให้ท่านใช้เสน่ห์ในการเข้าสังคม เป็นประโยชน์ในการสร้าง connection เป็นประโยชน์ในการขยายธุรกิจ และก็ขอให้รักษาความสมดุลระหว่างการให้และการรับค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ